สวัสดีผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้กับมาพบพ้อกับเสาร์วันที่3เดือนมีนาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
วันนี้ได้สายใดมาเนาะห้อยก้อยนี่
สายอุทัยค่ะ
โอ้กล้วยแม่นี่สูงหลายปานใดห้อยก้อยนี่ครับ
สูง148จ้า
สูง148 ปาดคือเงาคือใหญ่อย่างที่ครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ใหญ่ยาวค่ะตัวนี้
ใหญ่ยาวนะครับเนาะปาดเดี๋ยวมันนี่ครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นเคยได้ลูกมาไหมห้อยก้อยนี่
ได้มาแล้วค่ะเพิ่งแยกมาค่ะ
โอ้ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ลูกตัวเมียห้อยก้อย
ตัวเมียค่ะ
สวยป่ะครับใจลูก
สวยค่ะจ้าดูที่เด็ดเลยค่ะตัวนี้
แหม่เป็นกล้วยสายอุทัยที่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
อ๋อครับเบิ่งครับ เป็นอีหยังห้อยก้อยนั่น คือขาวอะขาวเนี่ยนะครับ
ตาแต้มดีค่ะ
ปาตาเต็มแจ่มจำนะครับเนาะเอิกหนาวเผางี้ๆนะครับเนาะปาดเบิ่งครับครับ
แม่นค่ะ
แข้งขานี่งามงามพี่น้องเบิ่งครับ สูง 148 ที่นี่เป็นคือหยังห้อยก้อยนี่บอกกันนะ
แม่นค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าเขาเปิดกว้าง
หน้าเขาเปิดก้นหลังปลาบูข้อปลาขิงนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะ
ค่ะใหญ่ยาวดีค่ะ
ตอนนี้เพิ่นสถานะผสมก็พอได้ห้อยก้อย
พอเก่าจะเลื่อนไว้ค่ะ
ผสมก็พอเก่าเจริญจากมือแล้วครับ
ได้รอบนึงค่ะ
ผสมก้าวเจริญได้หนึ่งรอบนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ 27มือตัวนี้ห้อยก้อยนี่ครับนี่ครับพอเก่าเจริญของบิ๊กไอฟาร์มนะครับพี่น้องเกิดจากพอเจ้าแบง
แม่นค่ะ
แม่เขาหักนะครับนี่ครับป๊าดห้อยก้อย เป็นข้วยหรือเป็น สร้างห้อยก้อยตัวนี้คืองามเลยครับเป็นข้วยสีดอกเล่างามห้อยก้อยเนาะ
งามค่ะ แม่นค่ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับเบิ่งครับป๊าดงามงามเนี่ยครับกล้วยแม่นี่ครับพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกอยู่แล้วครับตัวนี้ครับสูง148บวกลบ
ค่ะ
ไม่ครับมึงครับ นี่ครับพี่น้อง เอาที่นี่เพิ่นมีอย่างแน่หอยก้อยตัวเป็นกล้วยแบบใดครับ
ตัวนี้เป็นใหญ่
เป็นกล้วยอ่างกล้วยเง่านะครับเนาะเป็น
ค่ะ
สาย อ่างสายเง่านะครับตัวนี้ครับป๊าดเบิ่งถ่ายได้หอยก้อยปะนี้ ถ่ายบักอันมาบักเน่าหน่อยเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาบักสมโองี้ซะครับนี่ครับ เห็นบ้านผมก็โอเลยนะบักแตงโมนะครับถ่ายครับนี่ครับป๊าดครับมื้อนี้ครับ สะท้อนแสงยังน้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ถ่ายวันที่3เสาร์ของวันที่3นะครับนี่ครับ ป๊าดครับเบิ่งครับ ใหญ่ยาวดีเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
ตัวแรกแหกหมานะครับวันนี้มีมาเปิดจากตัวหอยก้อยมื้อนี้
มีสองตัวค่ะ
มี2ตัวนะครับเนาะเป็นกล้วยสายอุทัยต้องคูเล่นมาหอยก้อย
แม่นค่ะ
เอาจูงวนมาทางมีพี่น้องหอยก้อยเขามันจะสะท้อนแสงยังน้อยครับนี่ครับ นี่ครับ ของเงี้ยๆงามครับพี่น้องป๊าดบางตายืนเบิดเตลืออยู่ครับพี่น้องนี่ครับ มันความยาวครับพี่น้อง เอาถอยข้างล่างยังน้อยหอยก้อยเฮา ปุ่นครับป๊าดยาวปลารถไฟครับพี่น้องมึงเลยครับ ยาวครับยาวเนี่ยพี่น้องเอ้ยกล้วยแม่นี่เคยได้ลูกมาแล้วตัวนึงเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
มันผสมกับเก่าเจริญไว้นะครับเด้อตัวนี้เอาไปรุ่นตัวทองหอยก้อยเนาะ
มาเอาไปรุ่นค่ะ
รุ่นตัวทองเอาเนาะฟันแท้กี่คู่หอยก้อย
สามค่ะ
ฟันแท้3คู่ครับอนาคตสิบ่ได้150ที่หอยก้อยตัวนี้
ค่ะ ถึงแน่นอนค่ะ
ปาด สูง150บ่เปิดบ่ถึงแสน
แม่นจ้ะ
เปิดไปราคาได้หอยก้อยบ่นี่
เปิดไว้87,000ค่ะ
เฮ้ย ไปลักกล้วยมาขายแถบห้อยก้อยคือเปิดเถอะครับ
ได้ว่าถือกับแป้งมาถือละค่ะ
เปิดไป 87,000 บาท
แม่นค่ะ
กล้วยสูง148บวกลบ
จ้า
แม่งห้อยก้อยครับ ห้อยก้อยไปได้ของดีของงามมาแบ่งปันพี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องได้นอนครับพี่น้อง ผู้ใดที่อยากได้กล้วยความสูงมากแล้วครับพี่น้องผสมกับพอเก่าเจริญได้27 มือเนาะหรือผ่านรอบหนึ่งเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาไปรุ่นตรวจทองเนาะพี่น้องเด้อนี่ครับรับประกันตำหนิภายในทุกอย่างห้อยก้อย
รับประกันค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามเลยครับตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง 0963766140 ครับเมืองการยืนของเราพี่น้อง เป็นกล้วยที่หางยาวนะพี่น้องตัวนี้ครับหางดีนะครับหางยาวตกหลากดินนะครับพี่ครับเปิดไว้ 87,000 บาท โอ้ผมก็ว่าราคานี่ห้อยก้อย มาเปิดแบ่งพี่น้องในราคาเกษตรกรนี่เลยครับตัวนี้ครับของใหญ่ๆยาวๆหวนหาบเงินหาบทองดีนะพี่น้องมึงครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งบ่พี่น้องมึงครับ กำไรสีขาวงามนำนะพี่น้องเล็บก็งามนะครับพี่น้องครับบั้นไทยดีครับตัวนี้ครับ เห็นเป็นตะกี้ก็เป็นนั่งประกวดน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ความงามครับ ผมบอกอ่อนซ่อนหรอกพี่น้องอ่อนซ่อนตะบางตานะครับพี่ครับ ตาแต้มบักใหญ่เขาโตคอนสอนนี่เนาะหอยก้อยเนาะ
จ้า
ดังคมบ่หอยก้อยบอกเพื่อนนะพี่น้อง
คมค่ะ
ดังกับคมนะครับเนาะโอ้ นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งแม่ที่สองคนต่อครับวันนี้ นี่ตัวแรกแหกมันนะครับเนาะ เอาแม่ที่สองนี่เพิ่นสถานะท้องไปหอยก้อย
ท้องแล้วค่ะ
ท้องก็พอได้หอยก้อยนี่
เพชรผู้แพงค่ะ
ได้จักเดือนแล้วครับ
8 เดือนค่ะ
ท้องกับเพชรผู้แพงได้8 เดือนนะครับเนาะบัดนี้ส่วนสูงเวลาได้หอยก้อยแม่นี่ครับ
สูง145บวกลบค่ะ
สูง145บวกลบ
ค่ะ
เพิ่นได้รู้มาแล้วจักตัวหอยก้อยนี่
2 ตัวค่ะ
ได้รู้มาแล้ว2ตัวนะครับเนาะแม่งตัวนี้ไหมครับพี่น้อง ได้ลูกมาแล้ว2ตัวตัวที่3ไม่ท้องบ่หอยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ตัวนี้ก็เขาตัวขั้นซ้อนนี่เนาะหอยก้อยเนาะเป็นกล้วยสายได้หอยก้อยตัวนี้ครับ
จ้า สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยพามานะครับเนาะชุดนี้เลยตัวอุทัยมาเล่นบ่หอยก้อยนี่
แม่นค่ะ
ท้อง8 เดือน
จ้า
รับประกันท้องนะครับเนาะ
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่พี่น้องป้าตากระเต็มเขาโตขั้นซ้อนนี่นะครับตัวนี้ส่วนสูง100
145บวกลบค่ะ
หอยก้อยคือเด็กตัวของใหญ่มากแต่หอยก้อยมือนี้
มื้อนี้เล่นของใหญ่ของยาวค่ะ
ป้าเบิ่งนี่ครับ อ่างดีเนาะหอยก้อยเนาะตัวนี้เนาะเอาดึงมาทางหนังหน่อยหน่อยก็ดึงทางหนังหน่อยเนาะ
จ้า
นี่ครับ เอาคุณไปนะครับแล้วตัวนี้เพิ่นจะกัน ขุนคนนะครับพี่น้องเพิ่นจะ ตื่นกล่องจังหน่อยนะครับเนาะผมเคยเขากล่องกับเบื้องไทยครับพี่น้อง ถ่ายง่ายๆครับพี่น้องเบื้องไทยครับคุณครับ ถ่ายบักสมโอตัดได้เนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าดถ่ายใหญ่หางลางนะครับพี่น้องอย่า หางเลยขอได้พี่น้องนี่ครับ เอา ตัวนี้มันเป็นจังไดหอยก้อยคืออ่างไงดีครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้อ่างไงค่ะนะที่โอ่งแดงหมดละค่ะ
ปลาหนาคือโอ่งแดงเลยนะครับนี่ครับ เป็นกล้วยขวนหาบเงินหาบทองนี่นะครับเอานี่เนาะครับเนาะใบนี่หอยก้อยนี่ครับ
นี่ละค่ะใบพอค่ะ
นี่นะครับใบครับเจ้าเพชรภูแพงแบบนี้นะครับพี่น้อง ทอง8 เดือนน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอกสารครบนี่ครับเจ้าเพชรภูแพงรับประกันทอง
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ตัวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับไปสุดจัดประบอกเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับผมก้มอ่างครับพี่น้อง สูง145บวกลบ
แม่นค่ะ
สถานะบนทองลูกตัวที่3ในท้อง
แม่นจ้า
นี่พี่น้องมึงนี่ครับ ผมก็ว่ามันฮิปโปเลยครับตัวนี้ครับฮิปโปไงครับตัวนี้ครับ เขาข้อดีตรงหอยก้อยเนาะ
จ้า
นี่ครับ เล็บงามนะพี่น้องมึงเล็บครับพี่น้องเล็บหน้าเล็บหลังนะครับนี่ครับ โอ้สุดจัดเลยหอยก้อยตัวนี้ เป็นเมียที่2นะครับเนาะต่อเมียนี่รับประกันทองส่วนสูงอยู่
รับประกันท้องค่ะ
145มานี่เปิดไปราคาได้หอยก้อยไปนี่ครับ
เปิดไว้62,000ค่ะ
เปิดไป62,000 บาท
แม่นจ้า
สนจิตสนใจคุ้ยเมียที่2ทองลูกตัวที่3นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140ครับพี่น้องของเงี้ยงอ้างหอยก้อยมาเปิดแบงค์อยู่แล้วครับ เปิดราคาผมกับวานพอฟังอยู่ดีพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่กำลังมองหาคุ้ยนะครับเด้อคุ้ยโค้งสางใหญ่ รับประกันทองนะครับเปิดไว้62,000 บาท นี่ครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ 0963766140สุดจัดประหลัดบอกเลยครับนี่ครับ ไปคลังกันน้อยก่อยเฮาเบิ่งชมงามเบิ่งปัจจบคลิปสุดท้ายในเฮา ป๊าดเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเปิดไว้62,000 บาทพอนะครับพี่น้อง ที่เด็ดครับพี่น้องหอยก้อยมาแบ่งปันมานี่ครับเอาหอยก้อยเฮา
ค่ะขอบคุณพี่ชายทางสุวรรณภูมินะคะที่มาปิดแม่อ้างใหญ่หนาคอกให้ค่ะ
โอ้บ่ได้ลงคลิปเลยเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วอยากเขามาชมควายตัวจริงเดี๋ยวเขามาใส่หอยก้อยนี่
มาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่สอตะลุงทองฟาร์มค่ะ
โอ้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องควายงามกับควายงามเลยนะครับเนาะ
จ้า ฝากติดตามให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ